สวัสดีครับพบกับผมมีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ By winwinpool นะครับวันนี้มาทำความเข้าใจนะครับวิธีการใช้งานเครื่องเกลือ Salt Chlorinator Hayward Aquarite นะครับ วันนี้นะครับ มีคำถามนะครับที่ลูกค้าถามมาในสายงานนะครับมีเครื่องนะครับของ Hayward เนี่ย Aquarite อยู่หลายโมเดลนะครับมี TC9 มี TC3 TC Cell 15 นะครับถามว่านะครับเมื่อเครื่องรุ่นหนึ่งชำรุดเราจะเอาเซลล์ของอีกรุ่นหนึ่ง มาสลับกันได้ไหมแล้วมีผลเสียอะไรไหมนะเราวันนี้ไขข้อข้องใจทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เรามาดูที่ว่ามันตัว control มันถูกเซตไว้เป็นรุ่นไหนนะครับ มีวิธีการดูยังไงนะครับ โอเคกดมาที่ auto นะครับแล้วก็เช็คตัว Diagnostic นะครับตัวนี้นะครับว่า ตัวนี้ถูกตั้งเป็นรุ่นไหนอยู่นะ โอเค T Cell 15 นะครับ ตัวนี้คือ T Cell 15 ถูกตั้งเป็น T Cell 15 แล้วก็เซลล์นะครับตอนนี้ที่ใช้งานอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เป็น T Cell 15 นะครับทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคคราวนี้นะครับถ้าตัวกระบอกเซลล์ใช้งานไม่ได้เราจะเปลี่ยนเป็นตัว T Cell 3 มาใช้งานลองดูซิจะทำยังไงได้ไหมโอเคเดี๋ยว off ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเช็คตัวนะครับ เซลล์ตัวนี้ออกนะครับเป็นเซลล์3นะฮะโอเค เดี๋ยวรุ่น3นะครับจะเอาของรุ่น3มาใส่นะฮะโอเค เครื่องรุ่น3นะครับตัวนี้ เอามาใส่ตัวเซลล์ ที่เครื่องที่ตั้งไว้เป็นเซลล์15สิว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับอันนี้เซลล์3นะครับ เซลล์รุ่น3นะครับมาเสียบนะครับก็คือตัวนี้นะ โอเค รุ่น3นะฮะ โอเค T Cell 3นะโอเค เรามาดูซิว่า เปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับใช้งานได้ไหมนะโอเค เครื่องเริ่มทำงานนะครับ generating แล้วนะครับค่า เกลือที่อ่านก็ยังคงค่าเท่าเดิมนะครับค่าคลอรีนที่ผลิตนะครับลองดูนะครับตัวที่กระบอกนะฮะ โอเค ตอนนี้เครื่องเริ่ม generate แล้วนะครับ โอเคเนื่องจากว่ามันเป็นกระบอกเซลล์นะครับที่รุ่นเล็กกว่านะครับโอเค การผลิตก็นะครับเบาบางกว่านะครับเป็นธรรมดานะ โอเคอันนี้คือรุ่น3นะครับเดี๋ยวลองมาดูกระแสนิดนึงนะครับของรุ่น3นะครับ กระแสของรุ่น3นี่คือเวลาทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค ประมาณ 0.471 แอมป์นะครับ 0.471 แอมป์นี่คือรุ่นเล็กสุดรุ่น 3 นะครับ โอเค จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองนะครับ กลับไปทูที่ เปลี่ยนเป็นเซลล์รุ่นนะครับ 15 อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นรุ่น 15 แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานนะครับ เรามาดูที่กระแสนิดนึงนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเซลล์นะครับ กระแสตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นจาก 0.471 เมื่อกี้นะครับ มาอยู่ที่ 0.86 นะครับ 0 นะครับ กระแสมันเพิ่มขึ้นตามอะไร ก็คือเพิ่มขึ้นตามตัวเซลล์นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ที่สามารถผลิตได้เยอะมากขึ้นนะครับ แต่ตัวแปรอื่นหมายถึงค่าเกลือหรือการใช้งานอย่างอื่นก็ยังคงทำงานได้ปกติเช่นเคยนะครับ แต่ทางที่ดีเราควรที่จะตั้งนะครับให้ถูกนะครับ ที่เซลล์ 15 ในเครื่องแล้วก็ตัวเซลล์ให้ match กันนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันสามารถตั้งเป็นรุ่นนะครับไหนโมเดลไหนก็ได้นะครับ เวลาเลือกใช้งานกับเซลล์นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือค่านะครับของนะครับ กระแสนะครับที่เพิ่มขึ้นตามเซลล์นั่นเองนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับ สามารถสลับใช้งานได้นะครับ ปรับตั้งให้ตรงรุ่นนิดนึงนะครับ ใช้งาน match กันได้ทุกรุ่นนะครับขอให้เราเข้าใจนะครับ สามารถโยกจากตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ได้นะครับ โอเค เทคนิคง่ายๆนะครับ มีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า เราต้องไปดูนะครับในรายละเอียดว่าเราตั้งตัวนะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวอะไรไว้นะ set overload อะไรไว้เท่าไหร่นะครับพวกนั้นต้องไปดูกรณีที่เราเคยใช้รุ่นเล็กนะครับ แล้วไปใช้รุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ สำหรับเทคนิคดีๆวันนี้นะครับ เรื่องการสลับเปลี่ยนนะครับ ตัวเซลล์มาใช้งานนะครับ แต่ว่าใช้ได้นะครับ มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมปรีชาได้โดยตรง 0896801099 หรือโทรเข้าออฟฟิศก็ 02 508 1326 ถึง 7 นะครับ ถ้าเกี่ยวกับงานขายก็ 102 ถึง 107 นะครับ แล้วพบกับผมปรีชาในตอนถัดไปนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคใหม่ๆนะครับสำหรับ Aquarite นะครับ Salt Chlorinator นะครับ Hayward สำหรับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ